คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการ Gift Story ครับ เราจะบอกถึงเรื่องราวของนักธุรกิจกิฟฟารีนครับ ผู้ซึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างงดงาม มาถึงช่วงนี้ครับ เรื่องราวของคุณธนวัฒน์ วงศ์คุณานุสรณ์ผู้บริหารที่จากฐานะทางการเงินที่มั่นคง ทางธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ต้องจบลงด้วยพิษเศรษฐกิจครับ ทำให้หมดตัวเพียงชั่วข้ามคืน ขายทุกอย่างที่มีเพื่อปลดหนี้ เดินทางหางานไปเป็นเด็กรถเมล์อยู่ต่างจังหวัด ฟังแล้วเรื่องราวแสนลำบากครับ คงไม่สวยงามเท่าไหร่ครับ แต่เราจะไปชมจุดเปลี่ยนในชีวิตของคุณธนวัฒน์ วงศ์คุณานุสรณ์กันครับ
คุณเคยได้ยินคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาหาข้อมูลก่อนตัดสินใจไหมครับ ผมเป็นคนรอบคอบ ศึกษาข้อมูลทุกด้านก่อนตัดสินใจทำธุรกิจมาโดยตลอด แต่สถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจก็ไม่เคยปราณีใคร และผมก็ตกเป็นเหยื่อของระบบธุรกิจที่ล้มอย่างไม่เป็นท่า ตอนผมทำงานอสังหาริมทรัพย์ ผมคิดเสมอว่าธุรกิจนี้ต้องทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิต ผมลงทุนด้วยทรัพย์สินและชีวิตทั้งหมดของผม แต่ในที่สุด ผมกลายเป็นคนหมดเนื้อหมดตัว เมื่อประเทศของเราเข้าสู่ยุคฟองสบู่แตก ธนาคารไม่ปล่อยเงินกู้ โครงการบ้านจัดสรรของผมต้องหยุดชะงัก สร้างต่อไม่ได้ ผมต้องขายที่ขายทรัพย์สินทุกอย่าง ลูกก็เกือบจะไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม ผมต้องตามทวงหนี้ลูกหนี้รายเก่าๆ ได้เงินบ้างไม่ได้เงินบ้าง พอนานวันเข้า ภาระหนี้สินเริ่มพอกพูน รายรับไม่มี มีแต่รายจ่าย ผมจนตรอก จนต้องไปสมัครเป็นเด็กรถเมล์ต่างจังหวัด
ยาวเลยครับ ยาวยาวเลยครับ
รับจ้างขับรถส่งของ ส่งอาหารทะเลเข้ากรุงเทพก็เคย ตอนนั้นแม่เครียดมาก และผมผิดหวังในตัวเอง ที่ทำให้บ้านเรามีความสุขเหมือนอย่างที่ตั้งเป้าหมายไว้ไม่ได้ ในที่สุด ผมก็ต้องเสียแม่ไปอย่างไม่มีวันกลับ ก่อนที่แม่จะได้เห็นผมประสบความสำเร็จ ถึงพิษเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับผมและครอบครัว จะนำมาซึ่งความย่อยยับทางความรู้สึก แต่ในวิกฤตนั้นมีแสงสว่างจุดเล็กๆซ่อนอยู่ เมื่อลูกหนี้ของผมรายหนึ่ง หยิบยื่นโอกาสแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับผม นับตั้งแต่นั้นมา ผมก็เหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง ผมได้รับเงินปันผลทั้งๆที่แค่แนะนำสมาชิกเพียงไม่กี่คน สิ่งนี้ทำให้ผมประหลาดใจมาก และเป็นสิ่งที่จุดประกายให้ผมรู้ว่า ผมกำลังมีโอกาสที่จะสร้างรายได้มหาศาลด้วยมือของผมเอง เพียงเจ็ดปี ผมก้าวเข้าสู่ตำแหน่งที่ใครหลายคนรอคอย นั่นคือตำแหน่งแกรนด์พาราไดซ์ มีรายได้หกหลักต่อเดือนทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ แต่คนขยันทำงานอย่างผมมีหรือที่จะหยุดทำงาน วันนี้เป้าหมายของผมคือ Diamond Grand Paradise สิ่งที่ผมต้องทำก็คือสร้างพาราไดซ์เจ็ดสายงาน และนี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากเกินกว่าที่ผมจะทำได้ เพราะผมตั้งใจจริงทำจริง ถ้าคุณกล้าที่จะฝันแล้วทำไมถึงกลัวที่จะทำตามความฝันหรอครับ ขอโทษครับน้อง เอ่อ มาไหว้จุดธูปกี่ดอกครับน้อง
อ๋อทั้งหมดสิบแปดดอกนะพี่เดี๋ยวพี่จุดตั้งแต่กระถางกลางแล้วก็ปักไล่ไปทุกๆกระถางเลย
สิบแปดดอก ครับ ครับ
นะใช่
วันนี้น้องมาขออะไรครับ
อ๋อวันนี้วันเกิดค่ะมาขอพรให้รวยๆค่ะ
ขอพรอยากรวย
อยากรวย
ค่ะ
เลยครับ
ค่ะ
รวย
ครับ ถ้าอยากรวยครับ ผมให้คุณรวยได้ครับกิฟฟารีนครับ
อะไรอะคะ
กิฟฟารีนเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ หลังจากการพูดคุยอย่างเปิดใจ คุณสุชานันท์ใจกว้าง และคุณมาลัยขันท่าจีน ก็เข้าใจว่ากิฟฟารีนต่างจากธุรกิจ network ของบริษัทอื่นๆ และเธอทั้งสองก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์อย่างง่ายดาย หัวใจของการทำธุรกิจกิฟฟารีนไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกในสายงานเพียงอย่างเดียวครับ แต่หัวใจของธุรกิจนี้อยู่ที่ว่าสมาชิกในสายงานมองเห็นเนื้อแท้ของธุรกิจเครือข่ายแค่ไหน และบางครั้งคนที่ใช่ก็อยู่ใกล้แค่เอื้อม ประมาณหกเดือนที่ผ่านมา ผมสังเกตเห็นชายคนหนึ่งมาเข้าฟังการประชุมทุกสัปดาห์ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เห็นแต่ว่าเขาต้องมายืนหลบอยู่ข้างประตู และแอบฟังผมบรรยายตลอด บางครั้งเส้นผมก็บังภูเขา คนที่เขาต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องการทำธุรกิจอย่างจริงจัง ก็แฝงตัวอยู่ในที่ที่เราเกือบจะมองไม่เห็นครับ ครับ สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
ครับ เห็นมาประชุมหลายครั้งแล้วนะครับสนใจทำกิฟฟารีนไหมครับ
ครับผม ผมฟังพี่บรรยายมาตลอดครับ ผมอยากทำแต่ว่าผมไม่กล้านะครับ
ทำง่ายไม่ยากน้อง เดี๋ยวพี่เชิญนั่งครับ อย่างบุญพจน์เนี่ย พอมานั่งคุยกับเขาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว เขามีความมุ่งมั่นมาก และสิ่งนี้เองที่ทำให้บุญพจน์ใช้เวลาปีเศษขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์ได้อีกคน เคยมีคนถามผมว่าผมไม่กลัวถูกคนปฏิเสธเหรอเวลาไปชวนคนมาทำธุรกิจกิฟฟารีนผมตอบทุกคนเสมอว่าผมทำธุรกิจที่ต้องลงทุนมา ยี่สิบ ปีแล้วยังล้มเหลวเลยแต่งานนี้ไม่ต้องลงทุนเลยแล้วผมจะกลัวอะไร น้องน้องน้องห้องธุรการไปทางไหนครับ
คะ อ๋อไปทางนู้นเลยค่ะพี่
น้องเรียนจบด้วยเหรอครับ
ค่ะจบปีนี้ค่ะ
จบแล้วมีงานทำหรือยังครับ
อืมยังไม่มีค่ะ
ถ้ายังไม่มีที่จะเสนอธุรกิจกิฟฟารีน
อ๋อกิฟฟารีนเหรอคะ
ครับกิฟฟารีนเนี่ยเราเป็นเจ้าของธุรกิจเอง มีรายได้ดีแล้วก็แถมประกันด้วยลองสนใจไหมครับ
อืมขอคิดดูก่อนดีกว่านะคะพี่ค่ะงั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ
ครับ ครับ คุณคิดว่านักศึกษารายนี้เขาจะมาร่วมธุรกิจของผมไหมครับ คำตอบคือไม่ในวันนั้น แต่หลังจากนั้น เธอกลับมาหาผมครับ น้องเขาเล่าให้ผมฟังว่า เขาไปสมัครงานด้วยวุฒิปริญญาตรีเงินเดือนเริ่มต้น แปดพัน บาทพี่อีกคนที่ทำงานมาหลายปีเงินเดือนหมื่นต้นๆน้องเขาทำงานอยู่ที่นั่นมาสองปีความต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีรายได้เดือนละประมาณ สามหมื่น บาทยังคงวนเวียนอยู่ในความคิดและในที่สุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดลใจให้เขา คิดถึงกิฟฟารีน เราเพียงแต่ไปขยายงานหาคนหาสมาชิกนะครับคนที่เรารู้จักนะครับเราก็มีสิทธิ์ขึ้นตำแหน่งโควตาได้ก็มีสิทธิ์ทำธุรกิจได้นะครับใครมีอะไรถามไหมครับ
ค่ะหนูสงสัยว่าทำไมเมื่อสองปีที่แล้วหนูถึงไม่ตามพี่มาทำธุรกิจ ถ้าหากว่าเริ่มต้นในวันนี้จะสายเกินไปไหมคะ
จากการตัดสินใจเดินกลับมาหาผมในวันนั้นเจ็ดเดือนผ่านไปน้องวัชโรบลก็ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับพาราไดซ์เช่นกันครับ ตลอดการทำงานสิบปีของผมนอกจากการหาสมาชิกการเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์แล้วผมไม่เคยละเลยสมาชิกแม้แต่คนเดียวเราจัดประชุมย่อยเพื่ออธิบายแผนการทำธุรกิจ อัปเดตเรื่องสินค้าใหม่ๆและสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับเพื่อนสมาชิกอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะหนึ่งคนหรือว่าพันคนโดยใช้บ้านเรา บ้านสมาชิกร้านอาหารร้านกาแฟสวนสาธารณะและศูนย์กิฟฟารีนเราทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาเพราะเราเป็นเจ้าของคำว่าอิสระอย่างแท้จริง ผมต้องขอขอบคุณที่คุณหมอสร้างธุรกิจกิฟฟารีนเพื่อคนไทยทุกคนผมจึงตั้งมั่นที่จะช่วยเหลือคนไทยต่อไปดังปณิธานของคุณหมอ เพราะตลอดสิบปีที่ผ่านมาผมได้รับอะไรต่อมิอะไรมากมายจากธุรกิจนี้และผมก็พร้อมที่จะอุทิศตนเพื่อทำให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าในตัวเองเหมือนผม เคล็ดลับในการก้าวสู่ความสำเร็จของผมก็คือการร้อยดวงใจของสมาชิกนับร้อยนับพันนับหมื่นให้มีใจเป็นหนึ่งเดียวกันครับ กิฟฟารีนไม่ใช่ภาพลวงตาแต่กิฟฟารีนคือความจริงที่คุณสัมผัสได้ผมยืนยัน
ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเรื่องราวของคุณธนวัฒน์ วงศ์คุณานุสรณ์นะครับ จะเป็นต้นแบบสำหรับคนที่กำลังสิ้นเนื้อประดาตัว หรือคนที่กำลังหมดเนื้อหมดตัวอยู่ในขณะนี้ครับ แต่คุณจะได้รับโอกาสแห่งการเริ่มต้น ถ้าคุณกล้าที่จะฝัน ช่วงหน้าครับ เรายังมีเรื่องราวของผู้บริหาร อีกหนึ่งคู่ห้ามพลาดในรายการ Gift Story ทาง Giftrin Channel ครับ